สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ พบกับรายการศึกษาคติชีวิตปราชญ์นะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการนำเสนอคติของปราชญ์และเรื่องราวชีวิตของท่านนะ ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันมานำเสนอด้วยวิธีการอ่านเป็นคำๆขยายความเท่าที่จำเป็นในฐานะนักศึกษาไม่ใช่ผู้รู้ ผมทศพลเปี่ยมสมบูรณ์เป็นผู้ดำเนินรายการแนะนำรายการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-799-1212 ครับ ขณะนี้ผมนำเสนอเรื่องราวความคิดของเรอเน เดส์การ์ตเป็นตอนที่ 5 จากหนังสือประวัติปรัชญาการเมืองเลโอ สเตราส์และโจเซฟคอปซี่เป็นบรรณาธิการดร.สมบัติจันทรวงศ์เป็นผู้แปล เมื่อตอนที่แล้วนะครับเดส์การ์ตได้นำพาผู้คนไปถึงจุดที่บอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตก็คือการมีร่างกายที่สมบูรณ์เพราะร่างกายที่สมบูรณ์นี่แหละนะครับจะนำไปสู่วิธีคิดความเข้าใจโลกอะไรต่างๆนานานะเพราะฉะนั้นบรรดานักคิดทั้งหลายก็ต้องช่วยกันสร้างโลกนะครับที่ทำให้เนี่ยครับสวยสดงดงามนะแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถ ก้าวข้ามธรรมชาติไปได้อยู่เหนือธรรมชาตินะครับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องศีลธรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งไม่มีรูปธรรมชัดเจนนะเอาไว้ที่หลังนะครับมาต่อตรงนี้ครับบอกว่า เพื่อจะควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างสังคมและปรัชญาที่ให้ความหวังว่าจะได้ผลดังกล่าว เดการ์ตยืนยันว่ามีกฎที่บังคับให้เราต้องจัดหา ซึ่งสิ่งที่ดีโดยทั่วไปสำหรับมนุษย์ทั้งปวง เท่าที่มันอยู่ในตัวเรา กฎข้อนี้ซึ่งเป็นข้อบังคับผูกพันอย่างเด็ดขาดเพียงข้อเดียวที่เดการ์ตกล่าวไว้ มีปรากฏในงานเขียนของเขาเพียงครั้งเดียว และไม่มีการให้ผลใดๆประกอบ เขาประกาศว่ากฎได้บังคับให้เขาต้องตีพิมพ์ปรัชญาของเขา มิฉะนั้นเขาก็จะทำบาป แต่เขาไม่เคยอ้างว่าได้กฎนี้ มาจากความจริงอันได้เผยแสดง เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับการผสมผสานอันน่าทึ่ง ระหว่างคำกล่าวอันอาจหาญกับการนิ่งเงียบอันกึกก้อง เราต้องสังเกตในประการแรกว่าเดการ์ตอ้างกฎเฉพาะเมื่อเขาได้ค้นพบความเข้าใจโดยทั่วไปว่าด้วยฟิสิกส์ เขาไม่ได้ถือว่าอภิปรัชญาของเขาซึ่งบรรจุสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเป็นครั้งแรกถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้า และความสมบูรณ์ของพระองค์มีประโยชน์เพียงพอต่อสาธารณะจนถึงขนาดต้องตีพิมพ์ออกมา อันที่จริงแล้วหลังจากที่ได้อธิบายอภิปรัชญาของเขาใน Discourse แล้ว เขากลับไปหาเรื่องของฟิสิกส์ ซึ่งเขาได้ค้นพบความจริงต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์มากกว่าและสำคัญมากกว่าทั้งหมดที่ได้เรียนรู้มาก่อน หรือแม้แต่ความหวังจะได้เรียนรู้ทันที ในบริบทของการพิจารณาเรื่องการตีพิมพ์ใน Discourse เดการ์ตได้กำหนดเสียใหม่อย่างเป็นนัยๆว่า กฎเป็นเพียงข้อผูกพันตามสมมติฐานซึ่งจะผูกพันผู้ที่ปรารถนาเป้าหมายหรือผลของปรัชญาใหม่ เพื่อแสวงหาระเบียบวิธีไปสู่เป้าหมายนั้นเท่านั้น ระเบียบวิธีคือการทดลองอย่างที่ต้องการหรือการแลกเปลี่ยนของการทดลองระหว่างคนที่มีคุณสมบัติหรือเงื่อนไขต่างๆทางการเมืองที่จะอนุญาตและสนับสนุนการแลกเปลี่ยนดังกล่าว ลักษณะของการเป็นข้อสมมติฐานของข้อผูกพันนั้นปรากฏใน คำสัญญาของเดการ์ตที่ว่าเขาจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงประโยชน์ที่สาธารณะจะได้รับ จากปรัชญาของเขาว่าเขาจะบังคับคนทั้งปวง ที่ปรารถนาถึงสิ่งที่ดีของมนุษย์โดยทั่วไป นั่นคือคนทั้งปวงซึ่งที่จริงแล้วทรงคุณธรรม และไม่ใช่แค่ดูจะเป็นอย่างนั้น ไม่เพียงแต่จะสื่อสารกับข้าพเจ้าว่าด้วยของพวกเขา แต่จะช่วยข้าพเจ้าในการแสวงหาสิ่งซึ่งจะยังต้องมีการทดลองอีกด้วย นะครับนั้นเดการ์ตคิดออกมาแล้วนะตอนนี้ความคิดของตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะ เรียกว่า ตกผลึกแล้วนะ แต่ก็คือนี่แหละต้องนำไปสู่ภาคปฏิบัติทำยังไงถึงจะเกิดผลขึ้นมาจริงนะครับก็ต้องเนี่ยครับต้องทำให้ความคิดเนี่ยมันออกสู่มวลชนให้ได้นะออกสู่สาธารณะให้ได้นะครับไม่งั้นความคิดนั้นก็เท่ากับเป็นหมันนะครับเพราะมันไม่เกิดลูกเกิดหลานขึ้นมานะ มันเพื่อจะควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างสังคม และปรัชญาที่ให้ความหวังว่าจะได้ผลดังกล่าวเนี่ย เดการ์ตยืนยันว่ามีกฎที่บังคับให้เราต้องจัดหาสิ่งซึ่ง นะที่ดีโดยทั่วไปสำหรับมนุษย์ทั้งปวง เท่าที่มันอยู่ในตัวเรานะครับกฎที่บังคับให้เราต้องจัดหาซึ่งสิ่งที่ดีโดยทั่วไปสำหรับมนุษย์ทั้งปวงเท่าที่มันอยู่ในตัวเรา กฎข้อนี้ซึ่งเป็นข้อบังคับผูกพันอย่างเด็ดขาดเพียงข้อเดียวที่เดการ์ตกล่าวไว้ มีปรากฏในงานเขียนของเขาเพียงครั้งเดียวกล่าวครั้งเดียวนะครับมีกล่าวครั้งเดียวนะมีข้อเดียวและกล่าวไว้ครั้งเดียวแล้วไม่กล่าวอีกเลยนะ และไม่มีเหตุผลใดๆประกอบด้วยนะครับกล่าวครั้งเดียวนะเพียงข้อเดียวไม่มีเหตุผลใดๆประกอบนะครับเขาประกาศว่ากฎได้บังคับให้เขาต้องตีพิมพ์ปรัชญาของเขามิฉะนั้นเขาก็จะทำบาปนะแต่เขาไม่เคยอ้างว่าได้กฎนี้มาจากความจริงอันได้เผยแสดง คือไม่อ้างเหมือนบรรดาศาสดาหรือบรรดาเขาเรียกอะไรนะครับ ผู้ประกาศศาสนาทั้งหลายนะครับว่ากฎนี้มาจากพระเจ้าหรือมาจากอะไรนะ บอกไม่พูดไม่ได้ถ้าไม่พูดมันก็นะครับเหมือนกับทำบาปเพราะว่ามันไม่บอกความดีความอะไรนะความงดงามให้กับสาธารณชนแต่พูดมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับการผสมผสานอันน่าทึ่งระหว่างคำกล่าวอันอาถรรพ์กับการนิ่งเงียบอันกึกก้อง เราต้องสังเกตในประการแรกว่าเดการ์ตอ้างกฎเฉพาะเมื่อเขาได้ค้นพบความเข้าใจโดยทั่วไปว่าด้วยฟิสิกส์ คือเวลาที่จะพูดให้ได้มากเนี่ยมันมีหลักฐานประกอบมันก็พูดได้เต็มที่แต่พอพูดถึงสิ่งที่เป็นข้อเดียวนะครับแล้วก็นะอ้างครั้งเดียวเนี่ยเพราะว่ามันไม่สามารถจะอธิบายอะไรได้มากมายนะครับ เขาไม่ได้ถือว่าอภิปรัชญาของเขาซึ่งบรรจุสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเป็นครั้งแรกถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าและความสมบูรณ์ของพระองค์มีประโยชน์เพียงพอต่อสาธารณะจนถึงขนาดต้องตีพิมพ์ออกมา ก็อย่างที่ว่าไปแล้วนะครับก็มีความเห็นส่วนตัวว่ามันมีพระเจ้ามีอยู่จริงนะครับความดีสูงสุดมีอยู่จริงแต่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ อันที่จริงแล้วหลังจากที่ได้อธิบายอภิปรัชญาของเขาใน Discourse แล้วเขาก็ไปหาเรื่องของฟิสิกส์ซึ่งเขาได้ค้นพบความจริงต่างมากมาย ที่เป็นประโยชน์มากกว่าและสำคัญมากกว่าทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้มาก่อน หรือแม้แต่ความหวังจะได้เรียนรู้ทันที ในบริบทของการพิจารณาเรื่องการตีพิมพ์ใน Discourse เดการ์ตได้กำหนดเสียใหม่อย่างเป็นนัยๆว่า กฎเป็นเพียงข้อผูกพันตามสมมติฐานซึ่งจะผูกพันผู้ที่ปรารถนาเป้าหมาย หรือผลของปรัชญาใหม่ เพื่อแสวงหาระเบียบวิธีไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับเท่านั้น ระเบียบวิธีคือการทดสอบอย่างที่ต้องการหรือการแลกเปลี่ยนของการทดลองระหว่างคนที่มีคุณสมบัติหรือเงื่อนไขต่างๆทางการเมือง ที่จะอนุญาตและสนับสนุนการแลกเปลี่ยนดังกล่าว ลักษณะของการเป็นข้อสมมติฐานของข้อผูกพันนั้นปรากฏในคำสัญญาของเดการ์ตที่ว่าเขาจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงประโยชน์ที่สาธารณะจะได้รับ ก็คืออันนี้แหละครับ คือคนเหล่านี้จะบอกว่าเขาโฆษณาชวนเชื่อมันก็ไม่ใช่ นะเพราะความจริงใจของเขาก็มีอยู่นะครับแต่เขาเนี่ยแหละครับเขาเป็นพวกจะเรียกว่านะ เป็นพวกทิฏฐิปักมั่นนะครับอันนี้เท่านั้นสิ่งนี้เท่านั้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่านี่แหละนะเขาก็บอกว่า ถ้าเชื่อเขานะครับประโยชน์จะเกิดขึ้นมหาศาลกับสังคมนะครับ จากปรัชญาของเขาว่าเขาเนี่ยจะบังคับคนทั้งปวงที่ปรารถนาถึงสิ่งที่ดีของมนุษย์โดยทั่วไปนั่นคือคนทั้งปวงซึ่งที่จริงแล้วทรงคุณธรรม นะและไม่ใช่แค่ดูจะเป็นอย่างนั้น ไม่เพียงแต่จะสื่อสารกับข้าพเจ้าว่าด้วยของพวกเขาแต่จะช่วยนะครับช่วยข้าพเจ้าในการแสวงหาสิ่งซึ่งจะต้องมีการทดลองอีกด้วย นี่คือ ประเด็นปัญหา ของโลกนี้นะครับ จะบอกว่าเดการ์ตเป็นคนไร้ศีลธรรมไม่ได้เลย นะไม่ได้เลยเขาก็มีจริยธรรมในแบบที่เขาเชื่อแต่เขาก็ปฏิเสธหมดสโตอิกเขาก็ไม่เอาเพลโตก็ไม่เอาโซเครติสก็ไม่เอาไม่เอาทั้งนั้น นะครับต้องแบบเขาเท่านั้นนะครับถึงจะถูกที่สุดนะ สิ่งที่ดีของมนุษย์ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ขาดความหมายของประชาคมของคุณประโยชน์ร่วมกันนี้โดยหลักๆแล้วประกอบด้วยสิ่งซึ่งมนุษย์ทั้งปวงได้แสวงหาในฐานะปัจเจกบุคคล หรือโดยผ่านทางสังคมมาโดยตลอด นั่นคือความพึงพอใจต่อสิ่งต่างๆนะครับความสะดวกสบายสุขภาพและชีวิตอันยืนยาวและทัศนะของคุณประโยชน์ร่วมกันที่ถูกทำให้ตกต่ำลงอย่างรุนแรง นี่คือมาตรฐานของคุณธรรม ดังนั้นเดการ์ตจึงเสมือนกับบิดาของปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ตรงที่เขากลับหัวกลับหางความสัมพันธ์ของคุณธรรมและคุณประโยชน์ร่วมกันอย่างที่พวกคลาสสิกเข้าใจกัน ด้วยการแก้ไขทั้งสองอย่างเสียใหม่ในกระบวนการของเขา กฎแห่งกุศลธรรมมีลักษณะเป็นข้อสมมติฐานถึงสองลักษณะด้วยกัน ตรงที่ว่า มันบังคับให้เราต้องแสวงหาระเบียบวิธี เฉพาะเมื่อเรายอมรับความพึงปรารถนาของเป้าหมายของการมีประโยชน์ แต่เฉพาะเมื่อระเบียบวิธีที่แท้จริงนะฟิสิกส์ที่จริงหรือศาสตร์แห่งผลมีอยู่จริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจึงมีตำแหน่งแห่งที่อยู่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ต่อกันและกันของพลเมืองหรือกับองค์อธิปัตย์เป็นเบื้องแรกเท่านั้น แต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์กับสังคมด้วย ด้วยเหตุนี้และด้วยเหตุผลเพิ่มเติมที่ว่าปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์ต้องเป็นผู้บริจาคหลักและสังคมเป็นผู้รับบริจาคได้รับประโยชน์ดังกล่าว เดการ์ตจึงไม่ได้เสนอคำสอนใดๆว่าด้วยความยุติธรรมหรือลัทธิตามธรรมชาติความมีใจกว้างอันเป็นคุณธรรมสูงสุดของปรัชญาเมธีหรือนักวิทยาศาสตร์เข้ามาสกัดกั้นหรือเข้าแทนที่ความยุติธรรม เพราะมันมีรากฐานอยู่บนทัศนะว่าด้วยจิตที่แตกต่างออกไปจากทั้งของคนโบราณ และของผู้สอนสมัยใหม่ในเรื่องสิทธิตามธรรมชาติ นะครับนั่นคือบอกว่านั่นคือยุคที่เดการ์ตกำลังเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เดการ์ตเนี่ยบอกว่า สิ่งที่พยายามมากสุดก็คือนำความคิดของตัวเองเข้าสู่สาธารณชน นะด้วยการนี่แหละครับโฆษณาแต่ว่าโฆษณามันก็ดูไม่ดีนะด้วยการประชาสัมพันธ์ด้วยการพยายามบอกให้เห็นถึงประโยชน์นะครับถ้าโลกเชื่อแบบนี้นะใช้ฟิสิกส์เข้ามาใช้คณิตศาสตร์เข้ามาจับเนี่ยครับมันจะเป็นรูปธรรมมันจะไม่ทะเลาะกันแบบที่คาทอลิกทะเลาะกับโปรเตสแตนต์นะครับไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าใครจะเป็นผู้ปกครองบอกว่าอันนั้นมาที่หลังนะครับถ้าประชาชนร่วมกันแล้วเนี่ยอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะเพราะนั่นคือสิ่งหลักที่ต้องทำนะครับคือทำยังไงให้ประชาชนสามารถรับรู้เห็นตามได้นะ มันสิ่งที่ดีของมนุษย์ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ขาดความหมายของประชาคมของคุณประโยชน์ร่วมกันนี้โดยหลักๆแล้วประกอบด้วยสิ่งซึ่งมนุษย์ทั้งปวงได้แสวงหาในฐานะปัจเจกบุคคล หรือโดยผ่านทางสังคมมาโดยตลอดนั่นคือความพึงพอใจต่อสิ่งจำเป็นต่างๆความสะดวกสบายสุขภาพและชีวิตอันยืนยาวและทัศนะของคุณประโยชน์ร่วมกันที่ถูกทำให้ ต่ำลงอย่างรุนแรงนี้คือมาตรฐานของคุณธรรม ดังนั้นเดการ์ตจึงเสมือนกับบิดาของปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ ตรงที่เขากลับหัวกลับหางความสัมพันธ์ของคุณธรรมและคุณประโยชน์ร่วมกันอย่างที่พวกคลาสสิกเข้าใจกัน คือพวกคลาสสิกนะครับ ที่เด่นชัดก็พูดมาตลอดนะเด่นชัดถือว่าเป็น ผู้สอนหลักในปรัชญากรีกก็คือโซเครติสนะครับผู้ให้กำเนิด นะอย่างแท้จริงเลย เพลโตผู้สื่อคำสอน นะครับและอริสโตเติลผู้ ประยุกต์คำสอนของเพลโตซึ่งเป็นรูปธรรมซึ่งเป็นนามธรรมมากเกินไปเนี่ยให้มาสู่รูปธรรม แต่ทั้ง3ท่านนี้จะเน้นอย่างยิ่งคือคุณธรรมของมนุษย์นะมนุษย์จะต้องนำไปสู่ความเป็นคุณธรรมสูงสุดก่อนสิ่งที่เหลือไม่สำคัญ นะคุณธรรมสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มาถึงยุคเดการ์ตบอกว่า นะประโยชน์ต้องมาก่อนนะคุณธรรมไว้ที่หลังนะครับถ้าประโยชน์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณธรรมค่อยมาว่ากันที่หลังนะนั่นคือการกลับหัวกลับหางแล้วบอกว่าอันนี้แหละนะครับคือปรัชญาสมัยใหม่นะฮะ ด้วยการแก้ไขทั้งสองอย่างเสียใหม่ในกระบวนการของเขา กฎแห่งกุศลกรรมมีลักษณะเป็นข้อสมมติฐานถึง2ลักษณะด้วยกันตรงที่ว่า มันบังคับให้เราต้องแสวงหาระเบียบวิธี เฉพาะเมื่อเรายอมรับความพึงปรารถนาของเป้าหมายของการมีประโยชน์ นั่นคือบอกว่าต้องยอมรับก่อนถ้าไม่ยอมรับการมีประโยชน์เนี่ยมันก็ต้องใช้ความคิดหาที่จบไม่ได้นะครับก็เห็นอยู่แล้วไงนะครับว่านะความคิดเนี่ยนะครับโปรเตสแตนต์คิดอย่างคาทอลิกคิดอย่างแล้วเป็นยังไงนะเกิดสงครามกลางเมืองนะครับรัฐแทบจะล่มสลายยุโรปแทบพังนะครับเพราะมันนะมันไม่ได้มี นะไม่ได้มีรัฐไหนเป็นโปรเตสแตนต์แท้เป็นคาทอลิกแท้นะครับในนั้นมีการเมืองมีผลประโยชน์อีกเต็มไปหมดนะนั่นคือที่ทำให้ยุโรปล่าช้ามานะครับก็จะตั้งหลักตั้งตัวได้ก็คือเนี่ยนะครับศตวรรษที่16 17เนี่ยนะฮะ นั้นบอกนะครับแต่เฉพาะเมื่อระเบียบวิธีที่แท้จริงฟิสิกส์ที่จริงหรือศาสตร์แห่งผลมีอยู่จริงเท่านั้น นั้นเขา ปฏิเสธเพราะเขาเห็นเนี่ยแหละครับเห็นความล่มสลายของความเชื่อของการที่พิสูจน์ไม่ได้จึงโน้มมานะครับสุดโต่งมาก็ว่าได้นะกับสิ่งที่เป็นรูปธรรมต้องพิสูจน์ได้เท่านั้นถึงจะเป็นความจริงนะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีตำแหน่งแห่งที่อยู่นะไม่ใช่ในความสัมพันธ์ต่อกันและกันของพลเมืองหรือกับองค์อธิปัตย์เป็นเบื้องแรกเท่านั้น คือถ้าจะบอกว่าแค่พลเมืองกับพลเมืองไม่ได้นะครับประชาธิปไตยเนี่ยนะครับมันไม่มีความหมายหรอกนะต่างคนต่างรู้ว่าอะไรชอบมากที่สุดแล้วก็ในความชอบนั้น ก็มีทั้งกิเลสมีทั้งความโง่มีทั้งการเอาเปรียบนะเห็นแก่ตัวเต็มไปหมดและเรียกมันว่าประชาธิปไตย นะรัฐกับผู้ปกครองก็ทำมาแล้วนะครับผู้ปกครองนะจะเป็นสมบูรณาสิทธิราชขนาดไหนก็ล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแค่นั้นไม่พอนะประชาชนกับประชาชนก็ไม่พอนะผู้ปกครองกับประชาชนก็ไม่พอเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างปรัชญานะครับกับสังคมหรือวิทยาศาสตร์ก็ตามเพราะเขาบอกว่าปรัชญากับวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นความจริงร่วมกันคือ เขามองว่าปรัชญาที่แท้จริงต้องพิสูจน์ได้นะไม่ใช่แค่ความคิดเพราะฉะนั้นปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์เนี่ยถือเป็นชื่อเดียวกันคือความจริงเท่านั้นนะครับกับสังคมเนี่ยอันนี้ต่างหากที่ได้กล่าวว่าบอกมันต้องเชื่อมกันนะ ด้วยเหตุนี้และด้วยเหตุผลเพิ่มเติมที่ว่าปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์ต้องเป็นผู้บริจาคหลักที่บอกนะครับ เดการ์ตบอกต้องมาจากผู้รู้ต้องมาจากคนอย่างเขานี่แหละนะครับผู้ซึ่งคิดทุกอย่างอย่างเป็นรูปธรรมออกมานะฮะอาศัยคณิตศาสตร์อาศัยฟิสิกส์คณิตศาสตร์ออกมามันถึงจะเป็นรูปธรรมแล้วไม่ทะเลาะกันอีกนะครับ มันเป็นผู้บริจาคหลักและสังคมผู้รับประโยชน์ดังกล่าวใช่ไหมครับก็คือบรรดานักคิดเนี่ยคิดออกมาคิดเพื่อประโยชน์ของสาธารณชนแล้วสาธารณชนก็จะได้เทคโนโลยีนะครับได้ความเป็นเอกภาพนะได้การไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆนานาเป็นผลประโยชน์นะครับเป็นสิ่งที่น่าฟังมากทีเดียวนะเดการ์ตจึงไม่ได้เสนอคำสอนใดๆว่าด้วยความยุติธรรมหรือสิทธิตามธรรมชาติ นะเพราะว่าความยุติธรรมมันไม่มีนะครับมันไม่มีรูปธรรมอะไรที่เป็นข้อยุตินะครับมันเป็นข้อยุติเพียงข้อกำหนดเอาอะไรเป็นสมมติฐานของมันเท่านั้นมันจะหาข้อยุติได้ แต่สมมติฐานที่แท้จริงไม่มีใครยอมรับใครความยุติธรรมจึงเป็นความยุติธรรมโดยสมมุติเท่านั้นไม่มีความยุติธรรมโดยปรมัตถ์นะครับ นั้นสิทธิตามธรรมชาติก็เช่นกันมันก็คือแล้วแต่ใครจะเอาอะไรเป็นฐานคิดไม่มีสิทธิตามธรรมชาติที่แท้จริงนะ ความมีใจกว้างอันเป็นคุณธรรมสูงสุดของปรัชญาเมธีหรือนักวิทยาศาสตร์เข้ามาสกัดกั้น นะครับหรือเข้าแทนที่ความยุติธรรมก็คือนี่แหละนะจะบอกว่าความมีใจกว้างก็คือวิธีการที่เขาคิดนี่แหละนะการเอาคณิตศาสตร์เข้ามาทำให้ต้องยอมรับความเชื่อในรูปแบบแตกต่างกันแต่ว่าสามารถพิสูจน์ได้โดยคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรแบบนี้นะนั่นก็เรียกว่าความมีใจกว้างนะครับ เพราะมันมีรากฐานอยู่บนทัศนะว่าด้วยความนะว่าด้วยจิตที่แตกต่างออกไปจากทั้งของคนโบราณคือคนโบราณจะเน้นจริยธรรมเน้นศีลธรรมนะครับหรือผู้สอนสมัยใหม่ในเรื่องสิทธิตามธรรมชาติก็บอกสิทธิตามธรรมชาติที่ว่ากันโลกยุคใหม่สิทธิมนุษยชนนะครับมันเป็นความเห็นอกเห็นใจกันอะไรกันแต่มันก็ไม่ใช่ความจริงเป็นสมมติฐานที่งดงามเพราะว่ามันเกิดจากความเมตตาเกิดจากความล้มเหลวของการเอาเปรียบนะครับกันในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างรุนแรงอย่างยิ่งนะครับการเบียดเบียนทางศาสนาเป็นเวลาร้อยร้อยปี สิทธิมนุษยชนมาถึงได้เกิดขึ้นนะมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันผ่านเลือดเนื้อและชีวิตมากมายถึงได้เกิดสิทธิมนุษยชนอย่างที่เราเสพสุขกันทุกวันนี้แล้วก็อ้าง108เพื่อจะทำอะไรให้ได้อย่างใจเนี่ยแหละนะครับ นะมโนทั้งนั้นนะครับ จุดเริ่มต้นแรกของเดการ์ตว่าด้วยระเบียบวิธีใหม่ ถูกทำให้สมบูรณ์ด้วยฟิสิกส์แบบคณิตศาสตร์ที่บังคับให้เราต้องเผชิญกับสถานะของจิต และความรู้ของจิต ในการให้ผลทางอภิปรัชญาที่ได้มีนำเสนออย่างสมบูรณ์ที่สุดใน Meditation เขาตั้งใจที่จะตั้งข้อสงสัยอย่างแท้จริง หรือแท้จริงแล้วเป็นการปฏิเสธอย่างเด็ดขาดกับความเห็นทุกความเห็น หรือที่มาของความเห็นที่น่าสงสัยแม้เพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะวางฐานรากต่างๆสำหรับสิ่งปลูกสร้างทางวิทยาศาสตร์ ผลสืบเนื่องคือการเรียกร้องให้มีการสงสัยอย่างเป็นสากล อันกึกก้องนี้ถูกจำกัดอย่างระมัดระวังในหลักการที่1ข้อที่10ความเป็นสากลของมันถูกปฏิเสธ ไลนิสตั้งข้อสังเกตว่าข้อเรียกร้องให้สงสัยสิ่งทั้งปวงอาจจะตั้งใจกระตุ้นผู้อ่านที่เฉื่อยชาด้วยสิ่งใหม่ๆการสงสัยคือกระบวนการที่ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อยกเลิกความไว้วางใจโดยธรรมชาติที่เรามีต่ออินทรียสัมผัส และภาพจำลองต่างๆที่มาจากอินทรียสัมผัส ซึ่งเดการ์ตเรียกว่าคำสอนของธรรมชาติ ที่เรียกขานกันว่าทัศนคติโดยธรรมชาติเพื่อทดสอบความคงทนของสิ่งซึ่งไม่ได้ขึ้นกับความไว้วางใจที่มีต่อภาพจำลองที่ปรากฏ โดยเฉพาะคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้เป็นเรื่องของความเห็น เดการ์ตอ้างพระเจ้าผู้ซึ่งทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างและเพราะฉะนั้นจึงสามารถทำให้การให้เหตุผลที่ประจักษ์แจ้งในตัวเองเป็นเท็จไปก็ได้ เช่น ผลบวกของ2และ3คือ5แต่จากมุมมองของความสามารถอันไม่จำกัด พระเจ้าอาจยกเลิกหลักการของการขัดกันเสียได้ การให้เหตุผลทั้งปวงของมนุษย์จึงอาจมาถึงจุดจบ เว้นเสียแต่ว่าความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าจะไม่ยอมให้มีการหลอกลวงเช่นนั้นเกิดขึ้น เนื่องจากความรู้ว่าพระเจ้ายังไม่มีหรือเพราะพระเจ้าเป็นแค่ความเห็นเดิมๆและยังไม่มีเหตุผลหนักแน่นเพียงพอที่จะสงสัยพระเจ้าจึงถูกแทนที่ด้วยอัจฉริยะผู้เป็นมาร ผู้ซึ่งไม่ได้มีความสามารถอันไม่จำกัด และไม่ได้ทำให้คณิตศาสตร์เสียหาย หรือไม่ได้ทำให้เหตุผลที่เป็นอิสระจากการไว้วางใจในภาพที่ปรากฏเสียหายนะครับนี่คือสิ่งที่เรารู้กันว่ามันไปไม่ได้นะมันไม่รู้จะไปยังไงนะครับถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็ตัน นะจะบอก NC สัมผัสมันก็ไม่ใช่จะบอกเหตุผลมันก็ไม่ใช่นะครับก็พยายามจะบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างซึ่งมาจากเหตุผลนะครับและอยู่เหนืออินทรีย์สัมผัสนะมันถึงจะใช่แต่มันก็เป็นนะมันเป็นความคิดนะครับมันก็ไม่รู้จะไปพิสูจน์ยังไงอยู่ดีนะครับ มันบอกจุดเริ่มต้นแรกของเดการ์ตว่าด้วยระเบียบวิธีใหม่ ถูกทำให้สมบูรณ์ด้วยฟิสิกส์แบบคณิตศาสตร์ที่บังคับให้เขาต้องเผชิญกับสถานะของจิตนะครับและความรู้ของจิต เพราะมันนี่คือตัวกำหนดนะตัวกำหนดความจำตัวกำหนดความเข้าใจตัวกำหนดความคิด นะครับมันถอยไปจากนี้นะ ซึ่งมันไม่รู้มันคืออะไรนะซึ่งมันเป็นความไม่รู้มาตั้งแต่เกิดมนุษยชาติมาแล้วครับ ในการให้เหตุผลทางอภิปรัชญาที่ได้นำเสนออย่างสมบูรณ์ที่สุดใน Meditation นะครับในปี 1641 นะเขาตั้งใจที่จะตั้งข้อสงสัยอย่างแท้จริง นะครับหรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นการปฏิเสธอย่างเด็ดขาดกับความเห็นทุกความเห็นหรือที่มาของความเห็นที่น่าสงสัยแม้เพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะวางฐานรากต่างๆสำหรับสิ่งปลูกสร้างทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่จำเป็น นะครับนี่คือสิ่งที่จำเป็น คือคนเราถ้าไม่สงสัยเนี่ยนะครับเราก็ไปตามความเชื่อนะใครศึกษาศาสนามาก็ย่อมเข้าใจ นะแม้แต่ฤาษีผู้ซึ่งมีความตั้งใจอย่างยิ่งยวดเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน นะไม่ใช่เฉพาะฤาษีหรอกครับนะบรรดาผู้รู้ผู้คงแก่เรียนอะไรก็แล้วแต่ นะที่ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเอาชีวิตเข้าแลกก็ไม่ได้แปลว่าท่านเหล่านั้นจะสามารถเข้าถึงความจริงได้นะหรือถึงความจริงได้ในระดับต่างๆแล้วก็ประกาศว่านี่คือความจริงสูงสุด นั่นคือธรรมดาที่เราไม่สามารถที่ จะสามารถพิสูจน์ได้เป็นเรื่องของ ตัวใครตัวมัน นะมันความสงสัยจึงเป็นสิ่งที่เดการ์ตก็ดึงมาให้บอกว่านะบรรดาศาสนาทั้งหลายหรือบรรดาผู้ที่เอาแต่เชื่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับจำเป็นต้องสงสัย นะแม้กระทั่งคำว่าสงสัยแม้แต่เล็กแต่น้อยก็ยังต้องสงสัย นะครับเพราะว่าอย่างน้อยบอกแล้วว่าถ้ามันไม่เริ่มจากความสงสัยแม้แต่เล็กแต่น้อยเนี่ยอะไรก็เชื่ออะไรก็เชื่อเนี่ย นะครับสุดท้ายคุณก็คือทาสเท่านั้นเองนะประมาณนั้นนะครับ ผลสืบเนื่องจากการเรียกร้องให้มีการสงสัยอย่างเป็นสากล อันกึกก้องนี้ถูกจำกัดอย่างระมัดระวังในรายการที่1ข้อที่10ความเป็นสากลของมันถูกปฏิเสธ นะครับไลนิสเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าไลนิสเนี่ยเป็นนักปรัชญาเยอรมันรุ่นหลังนะครับผมจะต้องคิดว่าจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าไลนิสพูดอะไรบ้างแต่เป็นนักคณิตศาสตร์นะครับคนสำคัญของเยอรมันคนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะคือนักคณิตศาสตร์กับนักปรัชญาเนี่ยนะครับจะไปค่อนข้างจะไปด้วยกันนะหรือพวกนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยนะครับเขามองความจริงไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าไปสู่สภาพที่เป็นนามธรรมด้วยนะเพราะรูปธรรมเนี่ยมันให้คำตอบไม่จบนะครับ ได้ตั้งข้อสังเกตเขาเรียกให้สงสัยสิ่งทั้งปวงอาจจะตั้งใจกระตุ้นผู้อ่านที่เฉื่อยชาด้วยสิ่งใหม่ๆนะครับก็เขียนที่ว่าครับว่านะโลกของเขาเนี่ยมันถูกอยู่บนความเชื่อมาเป็นพันๆปี นะใครถ่ายทอดมาปู่ย่าตายายมาสู่พ่อแม่นะครับมาสู่สังคมนะในครอบครัวมาสู่สิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านเต็มไปหมดนะครับมาสู่กระบอกเสียงของรัฐ นะสิ่งเหล่านี้คือทำให้คนเนี่ยนะครับเชื่อตามๆกันไปนะเป็นเรื่องธรรมดาและอย่างที่พูดมาตลอดคนส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาทำมาหากินนะครับเพราะว่าเขามีเรื่องความต้องการ108นะครับที่หาที่จบไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมานั่งสนใจสิ่งอะไรคือความจริงไม่มีทางเพราะฉะนั้นการเมืองก็คือการถูกปลุกเร้าด้วยกระแสความต้องการความเชื่อของผู้คนประชานิยมจึงเป็นเจ้าใหญ่นายโตในทุกประเทศด้วยเหตุนี้แหละนะเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่าสังคมที่ดีงามถ้าไม่ช่วยกันสร้างมันไม่มีหรอกนะครับมันก็ถูกครอบงำไปโดยนักการเมืองประชานิยมทั้งหลายนั่นแหละนะ มัน การสงสัยคือกระบวนการที่ถูกคิดค้นขึ้น เพื่อยกเลิกความไว้วางใจโดยธรรมชาติที่เรามีต่ออินทรียสัมผัส คือต้องเข้าใจว่าอินทรียสัมผัสเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ คือเราชอบพูดกันว่าเรื่องความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวและความรู้สึกตัวเหล่านี้นะครับ จำนวนมากมายที่คนพูดกัน ไม่ผ่านศีลนะครับไม่ผ่านสำรวมอินทรีย์ไม่ผ่านความสันโดษนะครับไม่ผ่านสติสัมปชัญญะเอาแต่รู้สึกตัวรู้สึกตัวไม่รู้ว่ารู้สึกตัวเรื่องอะไรนะครับในความรู้สึกตัวเหล่านี้มันจึงเป็นความหลอกลวงมากมายซึ่งมันทำได้แค่รู้สึกตัวในระดับผิวเผินแล้วก็เชื่อว่าไอ้นั่นแหละนะคือสิ่งที่เป็นความจริงนะครับนั่นคือสิ่งบอกว่านะ การไว้วางใจต่ออินทรียสัมผัสเนี่ยนะครับบางทีมันใช่ว่าไม่ใช่บางทีมันไม่พอนะมันไม่พอ และภาพจำลองต่างๆที่มาจากอินทรียสัมผัสนะครับภาพต่างๆที่มาอินทรียสัมผัสก็อย่างที่รู้กันนะความจดจำนะครับในอดีตชาติหรือในอดีตตั้งแต่ไหนไม่รู้เป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินแล้วตีความไปตามนั้นทั้งสิ้นนะครับนี่คือสิ่งที่คนเข้าใจต่างกันเห็นต่างกันมีความเชื่อต่างกันมาตลอดเวลานะ ซึ่งในการเรียกว่าคำสอนของธรรมชาตินะครับจะเรียกว่าคำสอนก็ได้จะเรียกว่ามายาก็ได้นะครับเพราะมันนะอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับถ้ามันไม่ถึงความจริงมันก็เป็นแค่มายาของธรรมชาตินะ ที่เรียกขานกันว่าทัศนคติโดยธรรมชาติ เพื่อทดสอบความคงทนของสิ่งซึ่งไม่ได้ขึ้นกับความไว้วางใจที่มีต่อภาพจำลองที่ปรากฏนะครับก็คือเนี่ยครับเริ่มต้นจากคือใครก็ตามที่จะหาความจริงเนี่ยนะครับเขาก็ต้อง ตั้งตนอยู่บนความการเรียนรู้นะครับไม่ใช่ความเชื่อนะ โดยเฉพาะคณิตศาสตร์ที่มีได้เป็นเรื่องของความเห็นแต่เขา ไปจบที่คณิตศาสตร์เขา ไปจบที่ประสบการณ์นะในเชิงของเนี่ยครับความคิดต่างๆนานานะ ต้องเข้าใจว่ายุโรปตะวันตกมานะครับ ไม่เคยรู้จักสมาธิในแบบนะในแบบตะวันออกนะ <coughs> เขาเติบโตมาจากผ่านจากความเชื่อมาก็เหวี่ยงมาทางการทดสอบการทดลองนะเข้าสู่ห้องแลบทั้งนั้นนะครับ เดการ์ตอ้างพระเจ้าผู้ซึ่งทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และเพราะฉะนั้นจึงสามารถทำให้การให้ผลที่ประจักษ์แจ้งในตัวเองเป็นเท็จไปได้นะเพราะฉะนั้นก็คือคำว่าพระเจ้าถ้าทำได้ทุกอย่างนะครับก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์ได้มันก็สามารถทำสิ่งที่เป็นเท็จได้ด้วยนะ เช่นผลบวกของ2และ3คือ5นะครับแต่จากมุมมองของความสมบูรณ์ความสามารถอันไม่จำกัด พระเจ้าอาจยกเลิกหลักการของการขัดกันเสียได้การให้เหตุผลทั้งปวงของมนุษย์จึงอาจมาถึงจุดจบเว้นเสียแต่ว่าความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าจะไม่ยอมให้มีการหลอกลวงเช่นนั้นเกิดขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องของความคิดแล้วนะครับไม่สามารถที่จะนะคือใครก็พูดยังไงก็ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการให้เหตุผลของแต่ละคนนะครับ เนื่องจากความรู้ว่าด้วยพระเจ้ายังไม่มีนะหรือเพราะพระเจ้าเป็นแค่ความเห็นเดิมๆและยังไม่มีเหตุผลหนักแน่นเพียงพอที่จะสงสัยนะครับพระเจ้าจึงถูกแทนที่ด้วยอัจฉริยะผู้เป็นมารนะเป็นการถกกันได้ครับเรื่องแบบนี้นะปรัชญาเถียงกันไม่มีบรรจบหรอกนะครับ ผู้ซึ่งไม่ได้มีความสามารถอันไม่จำกัดและไม่ได้ทำให้คณิตศาสตร์เสียหาย นี่คือส่วนหนึ่งที่เกิดนิกายต่างๆขึ้นไม่ว่าจะแยกศาสนาหรือแยกนิกายก็ด้วยความคิดเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับหรือไม่ได้ทำให้เหตุผลที่เป็นอิสระจากการไว้วางใจในภาพที่ปรากฏเสียหายนะมันนั่นนี่คือสิ่งที่ถ้ามันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับมันเป็นเท็จเป็นอะไรต่างๆนานามันก็ยังต้องยอมรับกันต่อไป แต่การยอมรับก็ไม่ได้ว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง นะนั่นคือสิ่งที่ไม่ต้องสงสัยครับว่าไอ้ความสงสัยเหล่านี้มันต้องมีอยู่ตลอดไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโลกซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองและเมื่อคนส่วนใหญ่นะครับหรือประชาธิปไตยอะไรก็แล้วแต่หรือ มันสลับอยู่แค่นั้นระหว่างอำนาจของผู้มีอำนาจมีดาบ นะครับมีอาวุธกับเสียงของมวลชนส่วนใหญ่ที่สลับกันเป็นผู้ปกครองและคนเหล่านี้ก็ล้วนแต่ไม่มีเวลาศึกษาหาความจริงโลกก็เคลื่อนไปเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นผู้ที่ แสวงหาความจริง จึงระมัดระวังมากนะครับระหว่างการข้ามแดนตรงนี้คือสังคมมากไปคุณก็ตายนะครับเอาตัวเองมากไปสังคมก็ตายนะครับนั่นคือความสมดุลที่ต่างคนต้องต่างหาของตัวเองนะขณะนี้ผมกำลังนำเสนอเรื่องราวของเรเน เดส์การ์ตเป็นตอนที่5นะครับจากหนังสือประวัติปรัชญาการเมืองเลโอ สเตราส์และโจเซฟคอฟซี่เป็นบรรณาธิการ ดร.สมบัติจันทรวงศ์เป็นผู้แปลวันนี้พอสมควรกับเวลาครับช่วยกันแปลขยะเป็นบุญ สนับสนุน Boonniyom TV ขอบพระคุณครับเจริญธรรมครับ